ย้อนเวลากลับไปกันอีกแล้วนะครับ ไปในช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์โลก ในวันที่ สามสิบ เมษายนในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า วันที่บุคคลซึ่งถูกจารึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติได้จบชีวิตลงในบังเกอร์ใต้ดินท่ามกลางซากปรักหักพังของกรุงเบอร์ลิน วินาทีสุดท้ายของผู้นำนาซีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เต็มไปด้วยความลึกลับ คำถาม และเรื่องราวที่ยังคงถูกถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ รู้กันไหมว่าจากคนที่แบบเคยยิ่งใหญ่จนสั่นสะเทือนทั้งยุโรป ฮิตเลอร์กลับมาจบชีวิตในห้องใต้ดินเล็กๆ พร้อมกับภรรยาที่เพิ่งแต่งงานได้ไม่ถึง สี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น ขณะที่กองทัพโซเวียตกำลังบุกเข้ามาในระยะเพียงไม่กี่ร้อยเมตรจากที่หลบภัย